ส่องเห็ดส่องเห็ด อากาศร้อน เห็ดก็บานไวค่ะ เห็ดก็บานไวมาก อันนี้กระถางนี้ใกล้จะปลดประจำการแล้วเพราะว่าหลายรอบแล้ว แล้วก็ออกออกกระปิดกระปอยแล้วออกเป็นหย่อมๆ ไม่ปรึดปรึดแล้ว อุ้ย ตัวเข้าใน เข้าไปเองนะจ๊ะ เข้าไปเองติดเอง ไม่แดงมากแต่เก็บ โอ้ย ไม่แข็งแรงแข็งแรงไม่ได้เอามีดมาตัด ไม่ได้เอามีดมาตัด อันนี้ อันนี้รอบแรก เขาจะไหล ไหลไปเรื่อยๆ อันนี้ อันนี้รอบที่สองกำลังจะมา รอบที่สองก็กำลังจะออกดอก ก็รอบแรก อันนี้รอบแรกจ้า ได้หลายลูกอยู่กอเดียว ได้หลายเติบ ได้หลายเติบ ลูกนี่สะใจ <laughs> ลูกเล็กๆก็มีนะจ๊ะ ไม่ใช่มีเฉพาะลูกใหญ่ๆนะจ๊ะ เล็กๆก็มีอยู่จ้า นี่ลูกบ่งามก็มี <laughs> หาเปิดเอาน้ำยาลูกใหญ่ๆ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆ <laughs> สุกแล้วจ้า เชอร์รี่สุกแล้ว ดกขนาดเลย มันจะเป็นพันธุ์ พันธุ์สีแดง เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวขึ้นไปเก็บ อ่ะ ปีน ยายกุ๊กพาปีนบันได สูงนะจ๊ะเนี่ย ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ต่ำๆนะจ๊ะ สูงนะ <laughs> โอ้ยมันก็หย่อนหยึกๆจังสิ บันไดก็หย่อนหยึกๆ ดู ปีน เนี่ย ดู ดกมาก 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 ปีน <laughs> ปีนขึ้นพร้อมตะกร้า <laughs> นี่ ดูรอยนก มัน มันหวานหวานเลยนะ เอาถ่ายวิวก่อน ถ่ายวิว <laughs> ดู ดูยายกุ๊กพาปีน ยายกุ๊กพาเฮ็ดอีหยัง ปีนต้นไม้ ดูมันเยอะมาก มันเยอะมากแต่สูง สวยมากเลย ดู สวยมากเลยค่ะ เชอร์รี่พันธุ์สีชมพู เชอร์รี่พันธุ์สีชมพู เอ่อ มันก็หวานค่ะ หวานดีค่ะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆนี่นะ ไปเก็บมาว่าหั่น มีแต่หน่วยใหญ่ๆเบิ่งแหน่ อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนมักสตรอเบอรี่เจ้าของ เชอรี่เพื่อนบ้าน เชอรี่เพื่อนบ้านก็งามคักงามแน่ เทีย อืม แบบ ลูกใหญ่ๆ เอฟเอฟ ลูกใหญ่อีหลีเด่นนะ เนาะ งามเนาะ วันอาทิตย์สดใส วันอาทิตย์สีแดงแป๊ดเล็ด มีแต่แนวแดงๆ อืม วันอาทิตย์มีแต่แนวแดงๆจ้ะ